ทำไมเราเข้ามาถูกที่เหลือเกิน
นั่นสิครับ
นะ
แต่ละแห่งแต่ละแห่งที่แบบ
มันเป็นบุญที่เราจะได้ช่วยเขาไม่ใช่อะไรหรอก
ครับผม
คือว่า ผู้เขามีอิทธิฤทธิ์ พาเรามา ไม่ช่วยที่เขายังตกทุกข์ได้ยาก เมตตาเขา ให้เขาได้พ้นทุกข์ไป อย่าไปกลัวเขานะที่พูดให้ฟังอย่าไปกลัว ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวหรอกเพราะวิญญาณเขาไม่มีตัวมีตน ร่างกายเขา มันแตกสลายไปนานแล้ว นั่นแหละ แต่ยังไม่บุญมีบุญจะพาไปนั่นแหละ <coughs> เนาะไม่มีอะไรหรอก โอ้ยทุกข์ทำไมนะ ไม่ใช่เรื่องน่าทุกข์นั่นแหละ ทำใจสบายสบายนะเนาะ ไม่มีทุกข์กังวลกับมัน อะไรเกิดก็เกิดดับก็ดับเป็นธรรมชาติของโลกก็มีเขาเป็นอยู่ แต่กรรมเวรมันก็อย่างนี้แหละนะเขาเรียกกรรม
บริสุทธิ์จิตใจเฮาสะอาดบ่มีหยังแตกต่างนะเบิ่งคือลูกแก้วแล้วมันใสสะอาดไปหมด
ครับผม
พวกวิญญาณก็เห็นก็หูจากอันใดก็สะอาดไปหมด อันของสะอาดแล้วเขาก็จะกล้ามาใกล้เลยมัน
อืม
เพราะว่ารัศมีหรือบารมีมันเปล่งประกายมันแจ้งของเขานะ
อืม
นั่นแหละคือคิดเบิ่งแล้วคือจังพระราชากับชาวบ้านนี่แหละ
อ๋อครับผม
นั่นแหละเห็นแล้วมัน บ่กราบไหว้ก็บ่ได้แหละ
อืม
มีอำนาจเหนือกันสั่นล่ะ
โอ้
นะอำนาจเหนือกัน จังนี่จังพวกมหาพรหมกับ จักรเทวราชนะครับพวกพระอินทร์เนี่ยลงไปทางใดแล้วพวก ไปทางใดพวกภูตผีปีศาจน้อยๆอย่างนี้ย้านเพราะมันรัศมีเปล่งประกายมันเบ่ง บ่ได้บอกยากเลย มันบ่ได้บอกยากว่าคนนั้นเป็นพระอินทร์คนองค์นั้นเลยบ่ได้บอกยากมันรัศมีเปล่งไปเองเลย
อืม
นั่นน่ะบุญเพราะว่าบุญมาแสดงอาการของมันเอง บ่บอกกันหมาพรหมเด้ออันพระอินทร์เด้อบ่ได้บอกยากดอก
อืม
มันหูเองนะ
ครับผม
นั่นล่ะ เพราะว่าเราจะมีเปล่งประกายไปอย่างมัน แสงสว่างนั่นของอันของเฮาธรรมดานี่พอรีบๆทำเทียนเนี่ยเนาะ
อืม
เทียนก็ไฟดอนมันต่างกันกันแหละ
อืม
นั่นหลอดนี่แจ้งว่าไปเลยนะ หลอดน้อยๆก็รัศมีหลอดน้อยก็บ่มีแล้วเนาะเทียนก็หิ้มๆหั่นนี่
มันหิ้งห้อยนะ
นั่นแหละ คือดวงอาทิตย์มัน ต้องกันมาเนี่ยเห็นบัดเนี่ยมุดแจกหน่อยๆมุดหายบัดว่า หลอดไฟในถนนก็หายบัดเนี่ยคันดวงอาทิตย์ขึ้นดาวทั้งฟ้าก็หายบัดเห็นมัน นั่นแหละ ว่าได้บอกยากเลย
อืม
มาพูดผีปีศาจจังซั่นวิญญาณได้บ้าง
อืม
ญาณให้ความเคารพนะมันเพราะว่ามันเป็นอำนาจแห่งบุญคน นี่แหละว่าต้องไปถามบอกผู้ใดนั่นแหละ นี่ท่านแหละ แต่ผู้มีบารมีไปท่านใดแจ้งสว่างท่านนั่นก็เล่น
อืม
เป็นท่านละ แต่ว่าพูดผีปีศาจโอ้ยมันย่านแล่นเข้าไปหลีมิดพอแห้งบนเห็นนั่น
อืม
ย่านมันคืออย่างนี้มัน เจ้าพวกน่ะผีตีผีหลอกผีหลอนโอ้ยจะจินตนาภาพเอา
อืม
จังครูบาอาจารย์วิลงในป่าว่าผีตีผีว่าถีบเตียงถีบงานเพิ่นว่านั่นเพิ่นว่ามัน เพิ่นเอาภาพลวงตา จังครูบาอาจารย์เพิ่นว่ามันอันภาพลวงตาเนี่ย
อืม
ต้นไม้ต้นไหลหักมาได้เลยได้ระนาดหมดเลย นั่นแหละคนเฮา ย่านแต่ย่านเป็นบ้าเลยเด่น
แม่นอยู่ครับ
แต่ว่าย่านเบิ่งอีหยังเป็นอีหยังเบิ่งอีหูจังเด้ เบิ่งอีหูมันเห็น เบิ่งไปจักแก่ตาเลยนะ
อืม
นั่นพอไปย่านบ่หวั่นไหวนะมันก็บ่มีหยังได้ล่ะ
อืม น่าขาดสติเนาะครับเนาะ
ขาดที่เฮ็ดต้นไม้ต้นละหักโอ้ยดังเด้อเบิ่งเสียงแสมันต้นไม้ต้นละหักเบิดเด้อันที่จริงต้นไม้ว่าหักดอกยามเช้าคือยืนมันน่ะผีที่ไปหักต้นไม้ได้
โอ้ <laughs>
เนาะ
แม่นอยู่ครับผม
บ่แม่นสร้างเนาะสร้างไว้หักเอาไอ้ต้นไม้เลยผีไม่ใช่ไปหักต้นไม้ได้ นี่แหละโอ้บ่มีเหตุผลยังวะ
ครับแม่น <laughs> คนแล้ว
คิดเบิ่งได้ไหมล่ะเนาะ
ครับ
ไปอยู่ว่าผีหักต้นไม้ตัวเลยถีบตกเตียงมันหมดวะ
อืม
โอ้นั่นแหละ เพิ่นว่ามัน เพิ่นเอิ้นว่าเป็นภาพลวงตาหลอนตาเฮา
แม่นอยู่ครับ
นี่ล่ะ มันไม่จริงว่ามีดอก คนบอกก็บอกเกินจริงเขียนก็เขียนเกินจริง นะแต่หลวงพ่อว่าอย่าไปเขียนอย่าไปบอกมันบ่แม่นแนว แต่หลวงพ่อไปเนี่ยบ่เคยเจอหรอกหมออะไรมีแต่วิญญาณมาขอบุญกุศลทั้งหมดทั้งนั้นเลย
แม่นอยู่ครับ
มีแต่วิญญาณทั้งหลายจะมาขอพูดผีปีศาจมาขอบุญทั้งนั้นเลยเด้
อืม
อืม
บ่มีว่าจะไปถีบตกเตียงหักต้นไม้แต่เฮาดอก
<laughs>
เนาะ มีแต่เพิ่นเอิ้นว่าผู้มัน เขาเอิ้นว่า เป็นภาพลวงตา
ครับ
เป็นภาพลวงตาเฮา
ดูหนังเยอะครับพ่อ
สงสัย
<laughs> หนังมันถ่ายทำอย่างนั้นแหละครับ
สงสัยนั่น
ครับ ดูหนังเยอะ
หลวงพ่อก็นั่ง
หลวงพ่อเมื่อกี้ผมเหมือนกับเห็นมีเด็กๆอยู่ 4-5 คน เป็นอย่างนั้นป่ะครับ
ก็มีนั่นแหละเดี๋ยวมันขอส่วนบุญ เราขอส่วนบุญมัน เห็น
เห็น
ครับ
อ๋อโอ้โอ้ โมฆะสมุน
นั่นแหละเขาจะมาลักษณะอย่างนั้นแหละ เพราะเด็กก็ผีวิญญาณไม่มีบุญไม่มีกุศล แต่คนที่เคยฝึกอิทธิฤทธิ์มาอย่างเป็น อะไรผู้อยู่ยงคงพันชาตรีมันตายไปแล้ว
แบ่งครับ แบ่งกัน
มันก็อยากอวดอิทธิฤทธิ์มัน อ๋อนี่แหละ
ถ้าที่ท่านบรรลุปัญญาวิมุตตินี่ ถ้าท่านบรรลุแล้วบางทีก็ไม่รู้ว่าตัวเองบรรลุก็แต่ว่ากิเลสหมดไปเลยใช่ไหมครับผม
ท่านว่า
อืม
ท่านเรียกว่า ไม่มีปัญญา
อ๋อ
ไม่รู้ตัวเองหมดกิเลสปัญญาไม่มี
อืม
ไม่รู้ว่าตัวเองบรรลุธรรม
ครับ
ไม่รู้แต่กิเลสหมดสิ้นไปจากหัวใจแต่ ท่านไม่ได้มีถือโทษโกรธเคืองใคร ไม่มีโกรธเคืองใคร ไม่ถือโทษโกรธเคืองแล้วก็ไม่มีอิจฉาริษยา แต่ตัวเองยังไม่รู้ตัวเองบรรลุธรรมเท่านั้นแหละ ท่านเรียกว่าปัญญายังไม่มี ปัญญายังไม่รู้แจ้ง ก็หมดกิเลสไปเฉยๆนี่แหละแต่ฝึกไปเรื่อยๆอย่างนั้น
อืม
ต้องทำไปเรื่อยฝึกสติไปเรื่อยๆเรื่อยไป นั่นถึงจะรู้ว่าตัวเองหมดกิเลส เอาอย่างว่าแล้วเนาะคนเราเนาะ ก็นั่งดูสังขารร่างกายตัวเองนั่นท่านก็พอแล้วแหละอย่าไปสังขารตัวเอง
ครับ
แล้วก็ดูใจกิเลสตัวไหนบ้าง
ใช่ครับ
กิเลสตัวไหนขึ้นมา กิเลสตัวไหนทำลายใจเรามันไม่สงบเพราะอะไรก็ดูมันอยู่กันแหละ เอาสตินะดูนะ ดูมันอยู่ สติจอเลย นั่นแหละถ้าเราฝึกสติมากสติมากจะรู้ทุกอย่างนั่นแหละถ้ามีสติมากมาแล้วก็รู้ว่าตัวเองหมดกิเลส รู้เองสิ้นกิเลสรู้ตัวเองบรรลุธรรมนั่นถ้าสติมากนะ ถ้าฝึกสติมากถ้าคนขาดสติ ก็ยังไม่รู้ตัวเองนั่นแหละ กิเลสหมดก็ไม่รู้เลยเพราะว่าสติไม่เพียงพอ นะสติไม่เพียงพอ เมื่อสติไม่เพียงพอไม่สามารถจะยังรู้ได้นะ
เมื่อกี้ภาวนาไปมันมีแสงมันไฟฉายอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็พุ่งไปนะครับมันคืออะไรครับอาจารย์
นั่นแหละ เขาเรียกว่า มันเป็น จิตใจเราจะหาที่สงบมันจะเป็นอย่างนี้จะเป็นแสงสว่างนะเขาเรียกแสงสว่างดวงจิตเรานั่นแหละ มันสว่างออกจากตาจากใจบ้างจากตาบ้างจากตรงที่หน้าผากเราบ้าง นี่แหละเขาเรียกว่า อะไรสว่างให้รู้ทันอย่าไปส่งใจไปตามมัน ให้รู้อย่างเดียว มันสว่างก็รู้มันสว่างอย่าส่งใจออกไปตามมันถ้ามันส่งไปตามมันก็ตามไปแสงสว่างนั่นแหละ จิตก็ไม่รู้ไม่เท่าทันกิเลสแหละมันก็หลอกอีกแหละต่อไปจะมีวิตกวิจารณ์ขึ้นมาแหละทีนี้ ถ้าเราส่งใจไปตามมันนะอย่าให้ส่งใจไปตามมัน อะไรสว่างก็ไม่รู้อะไรไม่สว่างก็ไม่รู้นะรู้อย่างเดียว อย่าส่งใจไปตามมันเท่านั้นแหละ ถ้าไม่ส่งใจไปตามมันมันก็ไม่เกิดมันก็ไม่ทุกข์นะ แล้วมันก็ดับของมันเองนะ สว่างแล้วก็ดับของมันเองสว่างอะไรสว่างก็ให้มันรู้เขาเรียกว่าให้รู้อย่างเดียวนั่นแหละ ฝึกสติรู้ นั่นอย่าไปตรงใจไปตามมัน ให้พิจารณากายอย่างเดียวนั่นแหละ พิจารณากายอย่างเดียวอย่างนั้น เดี๋ยวมันจะเห็นกายขึ้นมาชัดเนื้อมันนี่แหละนั่น เห็นกายต่อไปจะ มันเห็นกายชัดแล้วจะเริ่มแยกกายแยกธาตุแยกขันธ์แยกดินแยกน้ำแยกลมแยกไฟคนละส่วนละส่วนของมันลงไปนะ มันจะเห็นเป็นกองกระดูกขึ้นมากองอยู่แล้วแยกอีกกองแล้วแยกอีกกองเขาเรียกว่าทำให้ชำนิชำนาญ นะทีนี้ไม่เมื่อมันชำนาญแล้วก็นั่งมันก็แยกมันยืนแยกมัน นอนก็แยกมันอย่างนั้นมันเป็นของมันนะมันชำนาญ ต่อไปจะก้าวขึ้นสู่วิปัสสนาญาณท่านี้ นั่นเป็นอย่างนั้นแหละจิตมันกำหนดอะไรก็รู้เท่านั้น จะกำหนดอะไรก็รู้ทั้งหมดเลยมันจะกำหนด พิจารณาแยกธาตุได้แยกธาตุขันธ์ดินน้ำไฟลมมันก็แยกของมันไปนั่น มันก็รู้เป็นของมาจริงที่นอกเหนือก่อนวิปัสสนาญาณเกิดขึ้นเลย คำว่าญาณรู้แจ้งโลกรู้เห็นพร้อมกันเลยทีนี้ กำหนดอยากรู้อะไรก็ นั่นไอ้ตัวนั้นก็เกิดให้เราเห็น ในความรู้ความขึ้นพร้อมกันเนี่ยรู้เห็นขึ้นพร้อมกันเลยนั่นทั้งนี้ ทั้งรู้ทั้งเห็น มันดับเดี๋ยวนั้นเลยนะรู้เห็นก็ดับเดี๋ยวนั้นเลยนะมันไม่เอาใส่ใจ เนี่ยเพราะใจไม่ปรุงแต่ง นั่นท่านเรียกว่าใจมันรู้แล้วท่านเรียกว่าอยู่กับผู้รู้ นั่นคือตัวรู้แหละนั่น